กลับมาอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่นะคะสำหรับใครที่อยากจะไปช่วยกันลดโลกร้อนค่ะในครั้งนี้กับเทศกาลปลูกป่าลอยฟ้า 2024 ยิงหนังสติ๊กโลกเพิ่มพื้นที่สีเขียวลดโลกร้อนค่ะ นางบังออนพรอันแสงประธานกลุ่มโฮมสเตย์ชุมชนสุขสมบูรณ์อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาได้เปิดเผยนะคะว่าในวันที่ 7 มิถุนายนที่จะถึงนี้ทางกลุ่มโฮมสเตย์ชุมชนสุขสมบูรณ์ได้ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครราชสีมาอุทยานแห่งชาติทับลานอำเภอวังน้ำเขียวชมรมจักรยานเพื่อการท่องเที่ยววังน้ำเขียวชมรมฮักเขาใหญ่องค์การบริหารส่วนตำบลไทยสามัคคีสถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสแกราชโรงเรียนในอำเภอวังน้ำเขียวกลุ่มท่องเที่ยวชุมชนกลุ่มวิสาหกิจชุมชนต่างๆได้ร่วมกันจัดงานเทศกาลปลูกป่าลอยฟ้า 2024 ปีที่ 3 ซึ่งทางอำเภอวังน้ำเขียวได้สร้างปรากฏการณ์ของโลกเป็นครั้งที่ 3 ด้วยการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนด้วยการยิงหนังสติ๊กที่มากที่สุดในประเทศไทยและมากที่สุดในโลกด้วยการเชิญเด็กๆเยาวชนนักเรียนชาวบ้านมามุ่งสร้างจิตสำนึกให้กับคนรุ่นใหม่ช่วยการดูแลธรรมชาติสิ่งแวดล้อมปลูกป่ามรดกโลกทับลานและพื้นที่สงวนชีวมณฑลป่าสแกราชดินแดนมรดกโลกโคราช ซึ่งกิจกรรมปีนี้เป็นปีที่ 3 แล้วที่ได้รับความร่วมมือจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครราชสีมาอุทยานแห่งชาติทับลานภาครัฐและภาคเอกชนชมรมเครือข่ายร่วมกันจัดกิจกรรมดังกล่าวเพื่อเป็นการร่วมกันดูแลผืนป่าทับลานสองดินแดนมรดกโลกก็คือเขาใหญ่และดงพญาเย็นและพื้นที่สงวนชีวมณฑลที่โคราชได้รับการประกาศจากยูเนสโกให้เป็นพื้นที่อุทยานธรณีวิทยาโลกเพื่อเป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมในช่วงหน้าฝนปลูกฝังให้เด็กเยาวชนช่วยกันดูแลผืนป่า โดยกิจกรรมดังกล่าวนั้นเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนเชิงนิเวศด้วยการใช้กิจกรรมอนุรักษ์ธรรมชาติดูแลผืนป่าปลูกฝังให้เด็กเยาวชนตระหนักถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อมและใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์โดยเฉพาะชุมชนบ้านสุขสมบูรณ์ก็คือต้นแบบของการท่องเที่ยวชุมชนอย่างยั่งยืนเชิงนิเวศและที่สำคัญยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในช่วงหน้าฝนนี้อีกด้วยค่ะ